สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาไปทำน้ำปลาหวานนะคะ น้ำปลาหวานจากกะปิกุ้งหวานค่ะ เป็นกะปิที่เป็นกุ้งฝอยตัวเล็กๆนะคะ ส่วนผสมก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นกะปินะคะ กะปิกุ้งหวานค่ะ คือเป็นกะปิกุ้งฝอยเน้นๆเลยค่ะ แล้วก็นี่เป็นพริกนะคะ เป็นพริกแห้งที่โขลกเอาไว้ประมาณเจ็ดเม็ดค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัมนะคะ น้ำตาลมะพร้าว หนึ่งร้อย กรัมค่ะ แล้วก็กะปิกุ้งหวาน ห้าสิบ กรัมนะคะ แล้วก็หอมแดงซอยกับพริกชี้ฟ้าเขียวซอยค่ะ ตามปริมาณตามสะดวกเลยนะคะ แล้วแต่คนชอบกินเผ็ดหรือเปล่า แล้วก็น้ำปลา สิบ กรัมค่ะ นำน้ำตาลทรายกับน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็น้ำปลาเทใส่ลงในหม้อ แล้วก็นำขึ้นตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ค่อยๆเคี่ยวให้น้ำตาลละลายค่ะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ เพราะว่าจะทำให้ไหม้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำเปล่าไปประมาณ สองช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อให้น้ำตาลคนง่ายขึ้นค่ะ ละลายดีแล้วเดือดปุดๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะใส่พริกแห้งโขลกลงไปเลยค่ะ พริกแห้งโขลกนี่เจ็ดเม็ดนะคะ โขลกพอหยาบๆค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็คนเลยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดมากก็ลดปริมาณได้ค่ะ แต่รสชาตินี้รวมๆแล้วกำลังดีเลยนะคะ แล้วก็เติมกะปิลงไปค่ะ เป็นกะปิกุ้งหวานแบบนี้นะคะ พอกะปิแตกตัวดีแล้วก็ใส่หอมแดงซอยกับพริกชี้ฟ้าเขียวซอยลงไปนะคะ คนให้เข้ากันแล้วก็ทิ้งให้เดือดปุดๆแค่สักพักหนึ่งก็พอนะคะ ไม่ต้องให้เดือดนานค่ะ ไม่งั้นหอมแดงเขาจะเละได้นะคะ แค่ให้พริกกับหอมแดงนิ่มก็พอค่ะ ได้แล้วนะคะ หอมแดงนิ่มแล้ว พริกก็นิ่มแล้วค่ะ แค่นี้ก็ปิดไฟได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำปลาหวานสูตรกะปิกุ้งหวานค่ะ เอาไปจิ้มกับมะม่วงอร่อยมากเลยนะคะ ไปลองทำกันดูได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ